สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บังแจ็คแฉคลิปเสียงให้แตงโมรับงาน โทรศัพท์แตงโมบันทึกสายสนทนาวันเกิดเหตุ มีเสียงคุยกันกับกระติก ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกห้า นายเดชา ทนายความของแม่แตงโม ออกมาแถลงเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์แตงโมเปิดเผยว่า แม่ยอมรับส่งมือถือให้บังแจ็คทางไปรษณีย์ปลายสายประเทศสหรัฐอเมริกา ความคืบหน้าการจากไปของแตงโม บังแจ็ค หรือนายราชาไฮเดอร์ เปิดเผยในรายการทุบโต๊ะข่าว ตนไม่เกี่ยวข้องกับนายอัจฉริยะ และไม่ให้ค่า ไม่เคยส่งหลักฐานต่างๆให้ ยกเว้นที่คุยเรื่องผ้าลูกไม้ ทั้งนี้ตนติดต่อไปหาโมอามีนา โทรถาม ปรึกษาเรื่องที่ตนมีหลักฐานเจ้าตัวก็แนะนำดี แต่ไม่ได้คุยกันบ่อย หลักฐานที่มีมีเพียงแค่โมอามีนา และแม่ของแตงโมที่ทราบเท่านั้น โมอามีนาขอไม่ให้เปิดเผยภาพของแตงโม ทั้งนี้ตนอยากให้สื่อตั้งคำถามกับกระติกว่า ทำไมในเครื่องแตงโมมีภาพกว่า หนึ่งหมื่น ภาพ แต่มีการลบไป สามพัน ถึง สี่พัน ภาพ เพราะในเครื่องระบุไว้ แต่มั่นใจว่าแม่แตงโมไม่ได้ลบ เพราะแม่ทำไม่เป็น ตนคุยโทรศัพท์กับแม่ ขนาดแอดไลน์คุยกันยังต้องใช้เวลา สอง วันกว่าจะแอดไลน์ได้ ส่วนโปรแกรมแอปพลิเคชัน Take a Call ในมือถือนั้นเป็นการบันทึกเสียงการโทรศัพท์คุยอัตโนมัติในวันเกิดเหตุ มีเสียงคุยกันเรื่องที่กระติกบอกว่าไม่มีการรับงานเอนเตอร์เทน แต่มีการรับงานโปรโมทเรือถ่ายภาพ และมีช่างภาพขึ้นเรือไปด้วย ซึ่งวันเกิดเหตุสังเกตได้ว่าแตงโมมีการแต่งกายด้วยชุดสวิมมิ่งพร้อมถ่ายภาพ นอกจากนี้มีเบอร์โทรเข้ามาเป็นเสี่ยรายหนึ่ง เสียงที่บอก แตงโมถูกแบล็กเมล์ทั้งรูปภาพแชทไลน์และอินสตาแกรม ซึ่งตนเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็ตกใจแต่ไม่กล้าพูด เพราะเครียดมาก กลัวจะคิดอะไรไม่ดี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ